สากลให้ช่วยสืบหาข้อมูลผู้เดินีทางเข้าประเทศไทย
สวัสด และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Ju Channel เนาะพี่น้องจ๋า
ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ ระหว่างประเทศ ว่ามีใครสูญหายไปบ้างหรือไม่ แต่ก็ไม่มีข้อมูลความคืบหน้าใดๆเข้ามา
หลังจากไม่ได้ไลฟ์สดหรืออัดคลิป
และมีความจำเป็นต้องมาทบทวนรายละเอียดขั้นตอนในการเก็บหลักฐานกันใหม่ว่ามีความผิดพลาดไปตรงจุดใดบ้าง
หลายวันเนาะ ก็ติดตามข่าวสาร
ขณะเดียวกันวัตถุพยานอื่นๆที่สามารถเก็บรวบรวมมาได้ก็ยังไม่สามารถนำไปสู่การคลี่คลายคดีได้
พี่น้อง YouTube
ทั้งในส่วนของปลอกกระสุนปืนที่มีการตรวจสอบพบในที่เกิดเหตุ
ที่อยู่จำปาดง
แม้ว่าขณะนี้จะสามารถระบุ
แล้วเราก็ เป็นติ่งหรือ เอฟ ซี ของลุงป้า ตามที่ ประมวลเหตุการณ์นะ หลังจากที่พี่อ้อยติดตามทุกช่องอะทุกช่องทุกช่องที่ไป ไปติดตาม หรือไป พูดเกี่ยวกับ ลุงพลหรือสินค้าต่างๆ แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยไปวิจารณ์สักเท่าไหร่ แต่มันก็ไปตามเหตุการณ์ที่ว่าอยู่ในช่วงคนคนนั้น อยู่กับเขาแล้วมีความคิดแบบไหน แต่เอาจริงๆตรรกะแต่ละคน พี่อ้อยคาดว่าพี่อ้อยมองถูกนะ แต่แค่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นไหม แต่ละคน เอาจริงๆนะ พี่อ้อยเป็นบุคคลคนหนึ่งแหละเคยคิดอยากจะไป ขอ เอฟ ซี ลุงป้า เพื่อ เพื่อมาสร้างตัวตนของตัวเองอยู่ในโลกของยูทูบเบอร์ แต่ถ้าจะให้พี่อ้อยไปอยู่ด้วย หรือไปเป็น อยู่ในทีมของลุงป้าพี่อ้อยก็คงไปไม่ได้เนาะเพราะพี่อ้อยมีภาระมีครอบครัว บ้านเกิดของพี่อ้อยอยู่สกลก็จริง แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าพี่อ้อยกลับสกลพี่อ้อยถึงจะได้ไปเยี่ยม ยาม ก็เหมือนคนบ้านเดียวกันไปไปเยี่ยมไปยามไปทักทายนะ แต่ถ้าจะให้ไปอยู่ คงไปไม่ได้ นอกจากคนที่เคยเขาเคยอยู่แล้วก็ครอบครัวคุยกันรู้เรื่องไอ้นั้นน่ะคือการทำ YouTube ก็เหมือน หาเงินอีกช่องทางนึง แต่ทำไมคนที่เข้าไปอ่ะพี่อ้อยไม่เข้าใจว่าคุณไปดึง เอฟ ซี ของของลุงพลป้าแตนเพราะ เอฟ ซี ที่เขาติดตามเอาจริงๆติดตามพวกช่องต่างๆเนี่ย ก็เพราะคุณอยู่กับลุงพลป้าแตน อย่าเถียงนะคะอย่าเถียงพี่อ้อยเป็นบุคคลคนหนึ่ง ถ้าคุณออกมา ถ้าคุณออกจากลุงพลป้าแตนมาถ้าคุณไม่ไปกล่าวถึงเขาถึงเขาจะทำให้ให้เราไม่พอใจในในบางอย่างหรือบางสิ่ง แต่ทำไมไม่เก็บเอาแต่สิ่งที่ที่ดีๆ ออกมา มาพูดถึงหรือไม่ต้องพูดถึงเขาก็ได้ ใช่ไหมเพื่อนๆ ทำไมช่องหลังช่องหลังๆที่ออกมาเนี่ย น่าจะเห็นนะเห็นผลงานช่องที่ออกมาแล้วอะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มีผู้ติดตามไหมมีแต่คนถอนไหม ทุกคนเข้าไปหวังผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละพี่น้องอย่างพี่อ้อยพี่อ้อยพูดได้เต็มปากว่าถ้าพี่อ้อยเข้าไปเนี่ยหนึ่งหวังผล หวังผลที่อยากจะได้ เอฟ ซี ของลุงป้ามาบ้าง ได้ผู้ติดตามมาบ้างแล้วก็ มาทำ อ่า ยอดชั่วโมงให้มันได้ เหมือนพี่อ้อยเป็นอีกคนหนึ่งอย่างอยู่ในบนโลกของยูทูบเบอร์ เพราะช่องถ้ามีช่องยูทูบเบอร์แล้วมันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง แต่การทำในช่องยูทูบเบอร์ของตัวเองอ่ะ คุณจะทำออกมาแนวแนวไหนนั่นมันขึ้นอยู่ที่ตัวของคุณ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ลุงป้าก็ไม่ได้บอกว่าเขาดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำแล้วมันถูกต้อง เหมือนกับช่องต่างๆที่ออกมาแล้วก็กลับไปแว้ง ฟาดเขาบ้างฟาดนิดนิดหน่อยหน่อยเย็บนิดนิดหน่อยหน่อยแซะนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ถ้าคุณออกมาแล้วเงียบ มันก็มีหลายช่องนะที่ออกมาแล้วเงียบอ่ะ เขาก็ไม่ได้ไปพูดถึงเขาก็ไม่ได้ เอฟ ซี ฐาน เอฟ ซี ก็อยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าคุณออกมาแซะมันก็สร้างอ่าก็เหมือนเราเราได้หลงรักใครไปแล้วอ่ะ คนคนนั้นก็อยู่ในใจของเราอ่ะ ถามว่า ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ไหมถ้าพูดถึงเราติดตามเรื่องคดีของน้อง คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นั้นคือเรื่องราวของ ของคดีมันก็อยู่ในมือทนายเราไม่ต้องไปยุ่งหรอกในเรื่องส่วนตัวของของลุงป้าที่เขา เขาจะทำอะไรนั้น ก็ปล่อยให้เขาทำไป ไม่ต้องไป ปรามาสเขาว่า เขาจะทำเสร็จหรือไม่เสร็จโอ้กูไปทางไหนแล้วเนี่ยกูไปถูกทางไหมเนี่ย เออ โอ้ย กูก็งงพอกูแล้วทำถนนเนี่ย <laughs> ไม่เสร็จสักทีขอโทษนะคะลืมตัว เนาะ คำว่าเกลียดกันโกรธกันไม่พอใจกันพี่น้องแล้วเก็บไว้ในใจดีกว่าไม่ต้องออกมาอยู่ใน สื่อบนโลกออนไลน์สื่อโลก YouTube เขาบ่งบอกออกมาให้เห็นนิสัยของคุณเลยว่าเอาตอนคุณอยู่กับเขาทำไมคุณเป็นอีกคนนึง แต่พอคุณออกมาแล้วทำไมคุณเป็นอีกคนนึง คน ก็บอกแล้วมนุษย์คนเรามันมีสองร่างอยู่ในร่างกาย คุณจะเอาร่างกายด้านไหนออกมา ถ้าออกมาในด้านที่ไม่ดี มนุษย์คนเราไม่ชอบหรอก ไม่ชอบ ไม่ชอบในด้านไม่ดี มนุษย์น่ะ เขาจะมองแต่ด้านดีๆ ทุกวันนี้สังคมวันนี้ทุกวันนี้มันอยู่ยากแล้วพี่น้อง ออกมาก็คือจบ แต่อีหลังๆออกมานี่ร้ายกว่าใครเลย ร้ายกว่าทุก ขอโทษนะคะ ร้ายกว่าทุกๆตัวที่ออกมา พี่อ้อไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของลุงลุงพลป้าแตนน่ะจะรู้ ถ้าคุณติดตามข่าวสารของเขามา ตลอดนะ ตอนนี้ลุงป้าเขาอยู่เป็นแล้วจ้าเพื่อนๆ นานๆทีเขาก็จะออกมาโต้ตอบแบบ แบบไม่ได้ด่า เหมือนเหมือนพูดแล้วเหน็บ มันเจ็บจี๊ดไปในทรวงอก เจ็บไหมล่ะ เหมือนเหมือนลุงป้าเขาพูดเนี่ย เมื่อล่าสุดอะ มีใครบอกให้คุณไปหาเขาไหม มีใครส่งคุณไปหา เขาเรียกร้องคุณไปหาไหม YouTube ทุกช่องไปหาเขาเอง พอไปหาเขาแล้วเขาไม่ทำตามไม่ไม่ได้ผลประโยชน์กับเขาเต็มที่ แล้วคุณออกมาเรียกร้องเอาอะไรจากเขา คุณเข้าไปเขาก็ไม่ได้เชิญมานะมานะพี่อ้อยมาอยู่กับผมนะ สมมติว่าเรียนเชิญช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลไปอยู่อ่าพี่อ้อยช่องบิ๊กจิ๋วมาอยู่กับผมไหม เขาไม่เคย ดีไม่ดีทำไมป้าถึงป้าแตนถึงบอกว่าไม่รับ YouTube อีกแล้วนะ เดี๋ยว อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งพี่อ้อยขอ ลงไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวพูดต่อไปนะ ใน อี พี ที่สอง